ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ตัวข้าพเจ้าเองได้เดินทางมาถึงในเขตของตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ มาเห็นหนองน้ำแล้วก็ทิวทัศน์ตรงด้านหลังเชิงดอยคือที่ท่านเห็นพระธาตุเจดีย์อยู่ข้างบนนี้ก็คือ วัดพระธาตุเชิงดอยตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดนะครับหนองน้ำนี้เป็นหนองน้ำที่ใหญ่ค่อนข้างใหญ่มากเหมือนกันอยู่ด้านหลังอยู่ทางทิศตะวันอยู่ด้านหลังของภูเขานะครับ แต่ว่าอยู่ทางทิศตะวันออกของหลังวัดนะครับ เพราะว่าวัดนี้เขาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับผมก็มีสะพานขึ้นจากที่เมฆขาวๆนั่นนะวัดนั้นจะมีสะพานขึ้นมาตรงนั้นนะครับมันด้านหลังนี้หลังนี้คือด้านหลังภูเขานะครับผม แล้วก็มีสระน้ำใหญ่ ๆ อยู่ด้านหลังนี้ หลังภูเขานี้นะครับสระน้ำนี้อยู่ฝั่งตะวันออกนะครับผม ตรงเมฆขาวๆนั้นอยู่ฝั่งตะวันตกครับผมนั่นก็จะเป็นเขตของอยู่ในตลาด อยู่ในเชิงสะพานบันไดขึ้นวัดพระธาตุของพระธาตุเชิงดอยดอยสะเก็ดนะครับผมก็มีถนนตัดมีหนองน้ำใหญ่มากครับผมตัวนี้จริงๆข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่าในอดีตจะเป็นหนองน้ำที่เดียวกันหรือเปล่า แล้วก็เขาอาจจะมีการทับถมทำถนนลาดเข้าไปหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ แต่ไม่มีถนนตัดเข้ามาตรงกลางพอดีหนองน้ำไม่มีสองฝั่งครับ ฝั่งนี้ฝั่งขวา ขาเข้าก็อยู่ฝั่งขวานะครับ ก็ใหญ่มากครับผมอุดมสมบูรณ์ดีนะครับผมก็ขอนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมไว้ได้ดูแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ